โอ้ครับ โดนแล้วครับ พุ่งออกมากัดเลยนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ เต็ม สายสวยทีเดียวนะครับ เดี๋ยว เมื่อสักครู่นี้พลาดไปตัวหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า ตั้งกล้องไว้เนี่ย กล้องมันดับของมันเองนะครับ ปลาช่อนนะครับตัวนี้ไซส์โลเลยครับ กับสายแก้คันสีขาวนะครับ แก้มือสำเร็จครับเมื่อสักครู่นี้ผมได้มาตัวละไซส์นี้เลยครับแต่ กล้องเนี่ย กล้องมันดับของมันเองครับก็เลยไม่มีคลิปให้ดูนะครับผม ก็เป็นปลาช่อนนะครับผมนะครับ กัดสายแก้คันสีขาวนะครับ ตีขึ้นชายตลิ่งนะครับก็คือ ขึ้นชายตลิ่งแล้วค่อยๆลากลงมานะครับเพราะว่าปลาเนี่ย ตรงกลางเนี่ยน้ำมันโล่งมากเลย ปลามันก็จะไปซุกอยู่ตาม ข้างๆชายนะครับชายตลิ่ง เนี่ยครับ วิธีการ ดูหมายเล็กๆน้อยๆนะครับก็คือช่วงกลางคลองเนี่ยมันจะโล่งมากเลย ปลามันก็จะไปซุกอยู่แถวๆข้างชายน้ำตื้นนะครับผมปลาช่อนเนี่ยชอบอยู่น้ำตื้นครับชอบหากินที่น้ำตื้นครับ ได้ผลครับปลาช่อน ไซส์โลกว่าเลยครับ กับสายแก้คันสีขาวครับ สุดยอดมากครับ